มาติดตามเรื่องสภาพอากาศกันต่อค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและบางจุดเนี่ยจะมีฝนตกลงมาหนักได้ก็แจ้งเตือนประชาชนกันไว้ก่อนนะคะขณะเดียวกันอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาบางแห่งนั้นเริ่มพร่องน้ำแล้วค่ะเตรียมที่จะรับกับฝนระลอกใหม่ที่จะมาถึงค่ะ นี่คือการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะรับมือกับฝนรวมถึงต้องมีไว้ให้ใช้เพียงพอในช่วงฤดูร้อนด้วยนะคะอ่างเก็บน้ำต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเตรียมพร่องน้ำเอาไว้ล่วงหน้ารองรับมวลน้ำฝนระลอกใหม่ที่จะไหลเข้ามาในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วระบายน้ำออกในอัตรา 8 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้ปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ที่ร้อยละ 61.34 อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยน้ำเก็บกักร้อยละ 63.98 อ่างเก็บน้ำมูลบนอำเภอคอนบุรีปริมาณน้ำเก็บกักร้อยละ 63.08 ขณะที่อ่างเก็บน้ำลำแชะอำเภอคอนบุรีก็มีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ที่ร้อยละ 64.65 ค่ะแต่ละอ่างจะต้องดำเนินแผนการจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรทำนาปีในช่วงต้นเดือนนี้นะคะรวมถึงการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนให้เหมาะสมรัดกุมส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคและการเกษตรได้อย่างเพียงพอแล้วก็ต้องบริหารจัดการในช่วงฤดูฝนให้เป็นไปตามเกณฑ์ควบคุมปริมาณน้ำในอ่างด้วย ไปดูที่บึงกาฬกันหน่อยนะคะฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องตลอด1สัปดาห์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นประกอบกับมีน้ำเหนือจากจังหวัดเลยและหนองคายไหลมาสมทบเช้าวันนี้ที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำอำเภอเมืองบึงกาฬวัดได้6เมตร10เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่ง7เมตร90เซนติเมตรชาวประมงพื้นบ้านในตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬได้รับผลกระทบจากระดับน้ำโขงที่สูงขึ้นแล้วก็ไหลแรงด้วยนะคะปรากฏว่าทั้งเศษวัชพืชกิ่งไม้ลอยมากับกระแสน้ำก็ต้องจอดเรือค่ะหยุดออกหาปลาชั่วคราวเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ขาดรายได้ไปในช่วงนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งฝนที่ตกต่อเนื่องกลับส่งผลดีต่อเกษตรกรใน8อำเภอของจังหวัดบึงกาฬโดยเฉพาะชาวนาที่ปลูกข้าวนาปีนาข้าวที่หว่านดำไว้กำลังเติบโตค่ะพอได้รับฝนนั้นก็กลับมาเขียวชอุ่มสมบูรณ์แข็งแรงนะคะมีน้ำฝนกักเก็บในท้องทุ่งนาบนที่ราบสูงหรือว่านาดอนที่ยังขาดน้ำอยู่นะคะ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าประเทศไทยจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้และจะตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและตะวันออกดังนั้นประชาชนในบริเวณดังกล่าวค่ะต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วย ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะคะบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ขณะที่จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ จุดไหนที่มีฝนฟ้าคะนองต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่แล้วส่วนใหญ่จะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นค่ะ อย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมผ่านทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปข่าวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ